ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame ครับทุกคนเรามาอยู่กันบริเวณแยกรัชดา มุ่งหน้าไปปากทางลาดพร้าวนะ ใกล้ๆกับแยกรัชดาเนี่ยมีจุดสังเกตอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านทองข้างหลังผมนี่เองนะครับทุกคนเห็นไหมห้างทองโชคอนันต์นะครับหน้าร้านทุกคนลองดูนะฮะจะมีเป็นเทปเพลงนะครับซึ่งตรงกับยุคของพวกเราเลยนะมีเพลงสากลเนี่ยขายเยอะมากทุกคนดูดิเห็นปะแล้วก็มีเป็นทั้งหนังด้วยนะครับแล้วก็เป็น CD ส่วนใหญ่เป็น CD แล้วก็ DVD นะทุกคนเห็นไหมทุกคนลองดูบริเวณรอบๆร้านนะครับนี่นะฮะมีเป็นปกเทปนะฮะแล้วก็เป็นใบโบรชัวร์ใบปลิวต่างๆตั้งแต่บางทีก็มาตั้งแต่ปี 2008 ก็มีรวบรวมนะครับแล้วแปะเอาไว้บริเวณด้านหน้านะทุกคนเห็นไหม เนี่ยแล้วมีมาริโอด้วยทุกคนเห็นปะมีมาริโออยู่ข้างบนแล้วก็มีปกครับบอนโจวี่คืออันนี้ผมไปเจอในบ้านร้างนะปกนี้เลยนะครับมี The Beatles ซึ่งเป็นโปสเตอร์ผมเชื่อว่าเก่ามากๆเราอยากรู้แล้วว่าข้างในเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของกันนิดนึงเพราะว่าคือผมมาสะดุดตรงจุดที่มีขายเทปนะครับ เนี่ยฮะเป็นเทปเพลงทั้งหมดเลยแล้วก็เป็น DVD CD เพียบเลยทุกคนนะครับ เอาล่ะร้านทองนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเอนะครับคุณเอ อยากสอบถามนิดนึงคือเทปเพลงค่อนข้างเยอะมากเลยอันนี้คือขายหรือเปล่าครับ
เริ่มต้นจากการฟังก่อน
ฟังก่อน
แล้วพอมีเก็บเยอะเราก็มีของเพื่อนๆเอ้าไม่เอาละมาให้อย่างเงี้ยเราก็อ๋อเราก็เก็บไปเก็บมามีซ้ำเราก็เลยขายด้วยฟังด้วยเก็บด้วย
ครับ อ๋อ เป็นงานสะสม
งานสะสม
งานสะสมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาขายเรียกว่ายังมีอีกโอ้โหแสดงว่าเยอะมากๆเลยนะเยอะมากๆเลยอันนี้เป็นชั้นวางที่ทำขึ้นมาเองหรือเปล่าครับหาตู้พวกนี้ไม่ได้ดูกันง่ายๆนะ
ครับ ครับ
จะต้องสั่งทำ
ก็ต้องสั่งทำ
นี่นะทุกคน ชั้นวางนะครับ ชั้นวางเทปโดยเฉพาะเลยก็จะเป็นแบบล็อกๆนะครับนี่เห็นไหม
ใช่ ดึงออกมาได้ชั้นบน
ครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเขียนเกี่ยวกับอะไรครับตัวนี้
บางอัลบั้มก็จะเป็นอัลบั้มที่ขึ้นหิ้ง
ครับ ครับ
อัลบั้มที่หายากนะครับมีน้อยหายากขึ้นหิ้งก็ขึ้นหิ้งในที่นี้มีน้อยหรือบางอัลบั้มเป็นอัลบั้มที่เป็นอัลบั้ม
ครับ ครับ
of the Year จากสำนักที่เป็นสำนักวิเคราะห์วิจารณ์ดนตรีต่างๆนะครับอย่างเงี้ยเช่นจะเป็นยุคแบบเริ่มบุกเบิกแรกๆก็จะต้องเป็น The Oran Project อย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ ครับ ครับ ดิโอลานโอ้โห
เห็นไหมครับหวังของ คุณ โอฬารพรหมใจซึ่งมีพี่โป่งเป็นนักร้องนำซึ่งพี่โป่งก็แต่ง
เดี๋ยวครับ อันนี้ยังซีลไม่ได้แกะ ทุกคนโอ้โห
ซิล
สุดยอดครับคืออันนี้คือเป็นมือหนึ่ง
มือหนึ่งใช่ครับก็จะหาได้เลย
ผมนึกว่าเป็นมือสองนะเนี่ยก็คือมีมือสองก็มี
มือสอง ทั้งหนึ่งทั้งสองใช่แต่อันนี้เป็นมือหนึ่ง
ครับ โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นปกแรกๆอันนี้เป็นปกใหม่มีเพิ่มเพลงอยู่ที่ใจ
ครับผม อันนี้ตั้งแต่พศอะไรครับถ้า
อันนี้หูเหล็ก 2528
2528
เนี่ยชื่ออัลบั้มเลยกุมภาพันธ์2528
2528
ตอนนั้นผมตอนนั้นก็ยังเด็กๆพอโตขึ้นมาตอนเรียนมัธยมนี่ก็มาฟังแล้วโอ้แล้วก็คือติดตามพี่บีพี่โอพี่โป่งตั้งแต่เนี่ยแหละครับยุคนี้
เกิดกันยังทุกคน ครับ ครับ อืมตั้งแต่สมัยโอฬาร
ใช่ครับโอฬารแล้วก็พี่โป่งมาทำก็เป็นหินเหล็กไฟ
ครับ พี่โป่งหินเหล็กไฟ
ใช่ใช่ครับ
นะครับเพลงช่วงยุคหินเหล็กไฟนี่จะตรงกับช่วงยุคที่เด็กยุค90 แบบโตขึ้นมานะเพลงพี่ดังมากๆนะครับ
ถูกต้องใช่ครับ พลังแห่งรักนะเพลงอย่างเงี้ยนะพี่โป่ง
โอ้ แล้วดังแบบดังเปรี้ยงเลยนะเป็นวงล็อกที่ดังจริงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เป็น ช่วยแนะนำนิดนึงครับโอ้โหอะไรวางทำไมถึงเราถึงเลือกวาง ศิลปินต่างๆไว้ด้านบน
พอเราฟังเยอะ
ครับ
เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาดนตรีทั้งเป็นทั้งสากลทั้งไทยทั้งลูกทุ่งลูกกรุงลูกกรุงนี่ผมก็จะได้จากคุณพ่อที่ท่านฟังสุนทราภรณ์ผมก็
อ๋อ นี่ คุณพ่อนะครับสวัสดีนะครับคุณพ่อ <laughs> ครับผม คุณพ่อก็ฟังเพลงเหมือนกัน
ฟังสุนทราภรณ์แล้วก็พวกเพลงสากลพวกยุค
ครับ
sixties อะไรพวกอย่างเงี้ยครับผมก็ได้ความรู้จากท่านคุยกับท่านสนุกสนุกก็เลยเรียนรู้ศึกษามาเรื่อยๆที่อันนี้ที่วางโชว์เห็นหน้าปกก็คือจะเป็นอัลบั้มที่น้องๆเด็กยุคใหม่เนี่ยควรที่จะฟังศึกษาเรียนรู้หรือว่า
อ๋อครับ ครับ อาๆครับ อืม ครับ
คนที่เคยเห็นแล้วเป็นอัลบั้มที่มีคุณค่าทางดนตรีทั้งเนื้อร้องดนตรีต่างๆก็จะ
โอ้โฮ อันนี้อัลบั้มแรกเลยเปล่าครับเนี่ย
ให้เห็นเด่นชัด ใช่ครับของ
สัมผัสทัศน์
สัมผัสทัศน์
อันนี้ตั้งแต่ยังปีอะไรครับเนี่ย
ปีอะไรเดี๋ยวผมดูให้
เฮ้ยผมเคยเห็นแต่ใน
<laughs> สัมผัสทัศน์แต่จะนี่อันนี้ชุดนี้จะเป็นทัศน์ทันเดอร์ที่ดัง
เออ เฮ้ย อันนี้มันอันนี้มันเออ
มันแต่อันนี้คือชุดแรก
อันนี้ชุดแรกเลยครับ
ชุดแรกปีอะไรเนาะมาดูกัน
ชุดแรกเชื่อไหมทุกคนผมยังไม่เคยฟังเลย
ปีอะไรเนี่ย
คือถ้าเด็กยุค90เนี่ยจะทันอันนี้นะฮะ
ถูกต้อง
อันนี้เท้าไฟ
เท้าไฟใช่แต่อันนี้ชุดแรก
อันนี้ทันแน่ อ่ะชุดแรก
กุมภาพันธ์2533
โอ้โห2533 <laughs> คือตอนนั้นต้องบอกกันว่าชุดนี้เป็นชุดที่ยังไม่ดังเท่ากับชุดนี้
<laughs> คือชุดแรก ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
นะฮะชุดนี้ดังมาก เนี่ยเปิดมาเท้าไฟอันนี้ใช่เลย
เท้าไฟชุดนี้จะดังมือที่สาม
เออ อาๆๆใช่ๆครับ
จะไม่ค่อยแดนมากพอชุดนี้นี่โอ้โหสายเต้นละ
โอ้โฮ อันนี้คือสุดๆแล้วครับพี่ทัศน์ณตะกั่วทุ่งนะครับ
พี่ทัศน์คู่พี่เจแล้วก็พี่ติ๊กยุคนั้น
โอ้โฮ
สามนักเต้นนักร้อง
ครับ และอันนี้วงอะไรครับ T-Bone
ที่โบน
อันนี้ชุดแรกเปล่าครับ
อันนี้ชื่อชุดเดี๋ยวผมดูก่อน
อันนี้คือใจดีเข้ากระดูกดำไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อๆๆ
แล้วก็มีคุณนายสะอาดชุดกอด
โอ้โฮนี่เรียกว่าเก็บได้แบบเยอะมากๆเลยอันนี้เป็นของที่นำมาจำหน่ายด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นของสะสมของเราด้วย
ใช่ครับ
โอ้โฮ สุดยอดครับเนี่ย
ดีทุกชุด
มีทุกชุดจริงๆ
ดีทุกชุดด้วยของทีโบนดีทุกชุด
อืม คือข้างหน้าเนี่ยเป็นร้านทองนะทุกคน <coughs> แต่พอเข้ามาหือ เห็นแล้วแบบ
มีทั้งทองมีทั้งดนตรี
ครับก็มีทั้งเพลงลูกทุ่งนะครับแม่ไม้เพลงไทยทุกคนนะครับคุณสุรพลสมบัติเจริญก็น่าจะมีด้วยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ในนี้ชายเมืองสิงห์ป่ะครับพี่
ใช่ครับในเมืองสิงห์
โอ้โหเรียกว่า
ทูลทองใจ
ครับแล้วที่เราแพ็คไว้อย่างนี้คือเป็นชุดเลย
ใช่ครับเป็นเซตของครูเพลงท่านนั้นเลยนี่ก็เป็นเซตของครูสุรพล
ใช่ไหมฮะ ครับ อืม
ที่ตอนนี้ผมก็มีอยู่3ชุด
ครับ
นะ
เรียกว่าแยกไว้แบบ
ครับใช่ครับให้เข้าใจง่ายนกแล
เฮ้ยนกแลทุกคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวปกนี้แบบ
<laughs> ชุดแรก
เฮ้ย ไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเศร้าหัวใจทุกคนนี่อันนี้
ชุดนี้ก็เป็นอีกอัลบั้มหนึ่งในประวัติศาสตร์ดนตรีไทยที่ควรฟังดนตรีดีเสียงร้องเนื้อหาดี
เออ โอ้ย เดอะมง เอออันนี้พี่ก็เลือกไว้โชว์นะครับสำหรับคนที่สนใจเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาอันนี้ขายก็คือเป็นแบบไหนไงแบบไหนบ้างอะครับ
ครับ ขาย
ราคา
ราคาแล้วแต่ชุดใช่ครับ
สาว แล้วแต่ชุดนะครับ
แล้วแต่ชุดเริ่มต้นที่35 บาทก็มี
35 บาทก็มี
ใช่แล้วก็แล้วแต่ความยากง่ายหายากหาง่ายใช่ครับมีน้อย
โคตรถูกเลยโอ้ความหายากหาง่ายอย่างตัวอ่ะถ้าอย่างตัวพี่ทัศน์อย่างเงี้ยครับ
พี่ทัศน์ตอนนี้ราคาท้องตลาดผมเห็นขายอยู่ก็แล้วแต่นะครับแต่ชุดนี้ผมขาย
อืม ครับ
ไม่เกิน100 บาทก็โอเคแล้ว
โอ้ไม่เกิน 100ทุกคน
ราคามิตรภาพ
ราคามิตรภาพมากเลยสำหรับนักสะสมนะโอ้อันนี้คุณฮันนี่
<laughs> ใช่ชุดนี้ชุดแรก
นะครับที่ ชุดแรกเลยอันนี้ที่ร้องเพลงอะไรนะฮะ
เสือ
เออ
ใช่เสือ
ออกลายมาเลย
ถูกต้องใช่ครับแม่
ออกลายให้เห็นโอ้โหแบบ
ใช่เสือ
คือ ข้างบนนี่คือเป็นความทรงจำของเด็กยุค90ทั้งนั้นเลยฮะ
เสือ
เออทุกคนดูนะ สาวสาวสาวนะครับผม อันนี้ที่ร้องเป็นเพลง
เราเป็นแฟนกันได้ยังไง โดยนี่ผมก็หาความรู้ข้อมูลมาคือวงบาราคูดัสมาทำดนตรีให้โดยชุดนี้
<laughs> อืม อ๋อวงบาราคูดัสอันนี้มี
ที่คุณกฤษทอมัสนะ
อืม จริงด้วยฮะอันนี้เขียนเรียกว่างานละเอียดเลยนะครับมาที่นี่คือ
ทำดนตรีให้ นะ
โอ้โหนอกจากเราจะได้มาเลือกซื้อเลือกหาเทปนะก็ยังมีข้อมูลประวัตินะครับเกี่ยวกับเทปเพลงคือเรียกว่าพี่จดไว้หมดเลยนะดูสินะฮะ จดไว้หมดเลยอะ
ครับ
เออพาเมล่าชุดนะฮะปีพศ2536โอ้โหเรียกว่าละเอียดยิบ
รวมถึงถ้าเป็นแฟนของพี่ป้างก็ต้องรู้จักวงไฮดรา
อืม ครับ อ่า
วงไฮดราก็ต้องมีคุณปอนเนี่ยฮะชุดนี้คุณปอน produce นะฮะ
อ๋ออ๋อ โอ้โหนี
Footwork ที่เป็นคุณนันทนาบุญหลงมาทำเพลงเป็นอัลบั้มของคุณนันทนาบุญหลงแต่ทำเพลงแนว
่
dance แนวพ็อปเงี้ย
อ๋อ
คุณปอนธนาลวสุจากไฮดราทำให้ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของคุณ ทาทาด้วยชุดแรกใช่แล้วก็ลิเดียชุดแรกคุณปอนเนี่ยครับฝีมือเยี่ยมเลยคุณปอน
โอ้จริงเหรอฮะ อ๋อ เป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ดังทุกชุดเลย
ใช่ครับ ถูกต้อง
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ แล้วก็มาดูนิดนึงตรงนี้นะฮะเป็นมุมที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นมุมเครื่องเสียง
ครับ
นะครับเรียกว่าผมเจอลำโพงบอสก่อนเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเสียงรุ่นเก่าป่ะครับ
เขาเรียกว่าเทปใบ้ถ้าเป็น
เทปใบ
เป็นคนที่เคยฟังเทปก็จะเป็นเทปเขาเรียกว่าเทปใบ้เพราะว่าจะแยก
ครับ ครับ
ออกจากกัน
ครับเทปใบนี่คืออธิบายนิดนึงได้ไหมครับเป็นยังไง
เทปใบ้คือจะไม่มีภาคขยาย
ครับ จะไม่มีภาคขยาย
แล้วก็ไม่มีลำโพงเราสำหรับเล่นอย่างเดียวเราต้องต่อ
เล่นอย่างเดียว
ภาคขยายกับต่อลำโพงออกมา
อ๋อ
ซึ่งเซตนี้ปุ๊บก็จะมีภาคขยายพร้อมกับลำโพงเลยแต่ก็
ครับ อื
ฟังสะดวกฟังอะครับ
ม ครับ
สะดวกฟังแล้วก็ต่อสายเข้าเครื่องเล่นเทปใบ้ได้เลย
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเป็น receiver อย่างหนึ่ง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็คือใส่เข้าไปแล้วก็ขยายออกมาเป็นตัวลำโพงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วผมเชื่อว่าเสียงโคตรดีนะครับ <laughs> อันนี้คือบริการสำหรับคนที่มาแล้วอยากจะให้เปิดฟังใช่ไหมครับ
ใช่ครับทดลองฟังได้
โอ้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 โหแบบเรียกว่าเยอะมากเลยนะทุกคนดูดิเห็นไหม คือทั้งบนทั้งล่างนะ แต่เราอยู่ในร้านทองนะทุกคนนะครับร้านทองจริงๆ แล้วก็มีโอ้โหดูประดับประดานะครับแล้วก็มุมฝั่งนี้ก็คือเป็นเริ่มเป็นแบบแนว CD นะครับ
ครับ
เป็นแนว CD
สากล สากลล้วนโซนนี้
สาก โซนนี้สากลหมดเลยแล้วผมไปสะดุดนี่ครับทุกคน
สากลล้วน
X Japan โอ้โห X ก็มีครับ อันนี้คือเป็นม้วนที่แบบรวบรวมของ X เลย
ครับ
โอ้โห คืออันนี้ครบเลยป่ะครับ
ยังไม่ครบครับยังไม่ครบมีบางส่วนก็จำหน่ายไปบ้าง
ยังไม่ครบนะ มีบางส่วนที่จำหน่ายออกไปก็คือสามารถซื้อแยกได้
แยกได้
ครับแต่จริงๆแล้วควรจะซื้อเป็นชุดดีกว่าเพราะว่าสำหรับนักสะสม
ยกเซตสำหรับแฟนคลับก็
โอ้
หายากก็จัดเซตได้ครับ
โอ้โหเป็นสากลหมดเลยอะ
ครับ
โอ้โห
แล้วชุดนี้ก็
เออ
นักที่ฟัง Alternative ยุค 90 ก็เอาเพลง
ครับ
The Carpenters มา
โอ้ยจริงไหมฮะ
Tribute ใช่ครับ
เออ
Tribute ใหม่มีเป็นวง Alternative ในยุค 90ทำ
ครับ The Carpenter
แต่มาทำเป็นแนว Alternative มี Sonic Youth
อ๋อหา ฟังยากอยู่
Cheryl Cole ครับชุดนี้
นะครับหาฟังยากอยู่ The Carpenter นี่ผมก็ชอบฟังหลายเพลงมากเลยนะคุ้นหูมาก
The Carpenters ครับ ดนตรีดีเยี่ยมเลยสองพี่น้องครับ
สำหรับเด็กยุค 90โอ้โอ้โหทุกคนอันนี้สากลจริงๆนะครับ ดูแล้วละลานตามากๆเลย อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งหรือเปล่าฮะอันนี้เรายังมีเก็บสะสมอะไรพวกนี้
ยังมีครับ
โอ้โห
ยังมี
สุดๆแล้วก็มาในส่วนของ CD นะครับ
ครับ
CD นี่ก็ น่าจะเกือบยุค 2000 ละ for sale นะครับ100 บาทนะครับ
ตอนนี้จัดโปรอยู่บางชุด ก็จะ 100 บาท
5% offer
5 ชิ้นขึ้นไปลดอีก 5% นะจัดเซลล์
ครับ โอ้
จัดโปรอยู่
โอ้โหแล้วนี่ก็เป็น CD ที่แพ็คไว้หมดเลยนะครับครบหมด
ใช่ครับก็จะเหมือนกับเทปที่เป็นศิลปินไหนก็จะเป็นแพ็ครวมกันไว้
แพ็ครวมกันไว้หมดเลยนะครับโอ้โหทุกคนมาตำกันได้นะ นี่คือเรียกว่าอยู่ตรง แยกรัชดาเลยก็คือวิ่งมาจากทางบางกะปินะวิ่งตรงมุ่งสู่ห้าแยกลาดพร้าว
ครับ
นะครับก็จะมี ซ้ายมือนะครับเรียกว่าเป็นซอยลาดพร้าว 28 แล้วกัน
28 ปากซอยเลย
นะครับ ด้านหน้าเนี่ยทุกคนถ้าจะมาหาซื้อนะครับ คือที่ Amazing คือราคานะครับเรียกว่าเป็นกันเองสุดๆนะครับราคาหลัก10บาทก็คือหลัก 10ก็มีนะครับตั้งแต่80กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี ครับ
ไม่แพงนะไม่แพงก็
แล้วก็แผ่นแท้
แล้วก็เป็นแผ่นแท้ทั้งหมดเลยอันนี้สะสมเองด้วยป่ะครับเนี่ย
ทุกแผ่น ใช่ครับ
อันนี้มาวางโชว์เป็นพ็อปนะรู้สึกจะเป็นแฟนมาริโอด้วยนะครับเนี่ย
แฟนมาริโอ 90 ก็มาริโอเครื่องเล่นเกม
เครื่องเล่นเกม
<laughs>
คุณเอเคยมีอดีตวันวานหรือว่าสมัยก่อนเคยเล่นเกมอะไรบ้าง ครับ
โอ้ถ้า Nintendo นี่ตอนนั้นก็แฟนคลับเลยแหละครับเล่นหลายเกมมีมาริโอมีโทเจนดอทบอลดากอนเควส
ครับ
โอ้โห
Dragon Quest
เยอะเลยครับที่สนุกสนุกแต่ถ้า
ครับ
เด่นขึ้นมาที่สุดก็คือมาริโอเป็น Nintendo ยุค
มาริโอเลย
90 เนี่ย
ครับก็คือเครื่อง Famicom ขาวแดง
มีหลายภาค ครับขาวแดง
ครับ Famicom แล้วก็ยุค Super Famicom
ครับใช่ครับก็จะเป็นรุ่นใหม่ต่อจากขาวแดงซูเปอร์ฟามิคอม
นะครับ ครับ โอ้ นี่เรียกว่าเป็นเด็กยุค 90 โดยแท้เลยครับแล้วก็สืบทอดกิจการ
ทำงานเก็บเงิน
โอ้เอ้าเก็บเงินเอง
เก็บเงินด้วยบางอย่างเราต้องเก็บเงินซื้อเองคุณพ่อก็
ครับผม
ท่านก็ซื้อให้บางอย่างบางอย่างอยากได้ต้องเก็บเงินเองคุณพ่อท่านก็สอนให้เราต้องเข้มแข็งให้เราต้องเรียนรู้ด้วย
อืม อืม ครับ ครับ
ครับแต่บางข้อบางอย่างคุณพ่อก็ท่านก็สนับสนุน
เครื่องเกมสมัยก่อนก็ถือว่าแพงมากๆนะครับ
ครับหลายพันอยู่
การ การจะเก็บเงินซื้อเองนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับ
อืม
คุณพ่อท่านก็สนับสนุนและบางอย่างก็ให้เราเรียนรู้เก็บเงินเอง
ครับ อ๋อ
<laughs> ครับ
ก็เป็นตั้งแต่ยุคเสียบตลับเลยนะครับ
เสียตลับก่อนหน้านั้นถ้าทันนะผมว่าก่อน Family ก็จะเป็นอะไรนะ
อาตาลิ
อาตาลิโอสีดำใช่ไหมครับจุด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 
โอ้โห ตอนนั้นก็คือสนับสนุนให้เล่นเกมได้แต่ว่าก็อาจจะมีการสอน
ใช่พูดอย่างนี้ถูกใช่ครับ
ว่ามีคุณมีโทษยังไง
ใช่เวลาอะไรพอสมควรอะไรสูใช่ครับ
ครับ ก็คือเหมือนเด็กยุคสมัยนี้แหละก็คือมีแท็บเล็ตนะครับมีอะไรเล่นสมัยก่อนเราก็โตมากับยุค
ครับ ใช่ครับ
90 เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็เขาเรียกว่า เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเด็กที่เล่นเกมดูการ์ตูนเนี่ยโตขึ้นไปจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับก็เป็นที่เป็นห่วงของผู้ใหญ่แต่ก็พิสูจน์แล้วว่าเด็กยุค 90 จริงๆโตขึ้นมามีคุณภาพนะครับทุกคนอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็มีจินตนาการดี นะครับการเหมือนเกิดการสร้างสรรค์การเดินการแก้ปัญหาอะไรต่างๆแล้วก็
จินตนาการใช่ครับ อืม
ถ้าเราได้เพื่อนที่ดีได้ผู้นำที่ดีสอนเราเนี่ยเหมือนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็จะรู้เวลาใช่ไหมเล่นพอสมควรอะไรอย่างนี้ก็จะได้ครบเลย
ครับ ครับ ได้ครบเลยจริงๆโอ้โหแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้คุณเอเปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างครับที่ร้านเนี่ย
ครับ เปิดหยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับ
หยุดวันอาทิตย์นะ
จันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์นะครับ
ครับ เวลาก็ 12 นาฬิกาถึง 18.30
ก็เที่ยงถึง6 โมงครึ่ง
เที่ยงถึง6 โมงครึ่งครับ
ครับผมก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวและความทรงจำดีๆนะที่มาแชร์กันฟังนะครับ
ครับ
จริงๆวันนี้ผมไม่ได้นัดหมายอะไรวันนี้ผมมาทงๆเนี่ยผมมาดื้อๆเดินเข้ามาแล้วก็เห็นจุดที่มีวางเทปกับซีดีเยอะนะครับก็เลยขออนุญาตติดต่อเข้ามาขอพูดคุยนะครับแล้วก็เจอตัวจริงแล้วนะครับก็คืออันนี้เป็นเด็กยุค90เลยเอ๊ะสมัยก่อนเคยเรียนอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ใช่โรงเรียนปัญญาทรัพย์ไหมครับ
ผมปานพันธ์
ปานพันธ์อ๋อ
คุณ
ผมเด็กปัญญาทรัพย์
คุณเรียนที่ไหน อ๋อเด็กปัญจทรัพย์อ๋อโซนเดียวกันโซนลาดพร้าว
ใช่ครับอยู่ตรงโรงเรียนตรงนี้ ครับผม โซนลาดพร้าวครับแต่ก่อนเรียนตั้งแต่สมัยอนุบาลเลยครับ
อืม
ก็เรียกว่าคุ้นเคยกับย่านนี้มากๆครับ
ครับ
ก็ยังไงขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ
ครับผม